ผอ.สมจิตเห็นว่าลงลึกไปคลุกฝุ่นกับทีมในตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะสามสามเริ่มนะแล้วก็สามสี่เราเป็นเจ้าภาพกีฬาแห่งชาติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมัยนั้นก็ตั้งให้เป็นผู้จัดการทีมวอลเลย์บอลของจังหวัด
ครับผม ยุคปีสามสิบกว่าๆเนี่ย volleyball ในเมืองไทยเป็นไงครับผอ.
ตอนนั้นยังน้อยมากค่ะ
แล้วคิดยังไงกับกีฬาที่ไม่ฮิตต้องมาลงทุนทำเนี่ยครับคือผอ.เนี่ยลงทุนกับการศึกษาก็ว่าเยอะแล้วนะ
คือมีความผูกพันดำเนินการแล้วเนี่ยเรามองว่าเอ๊ะนักกีฬาวอลเลย์เนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีสัมมาคารวะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่น่ารัก
แปลว่าในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผอ.ไม่ได้นึกถึงผลตอบรับอะไรเลย
ไม่เคยค่ะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะเติบโตอะไรยังไง
ไม่ค่ะ
จากกีฬานอกสายตาสู่กระแสความนิยมทุกหย่อมย่า volleyball ไทยมาไกลเกินกว่าที่จะถอยแล้วครับและในปัจจุบันคือความหวังของน้องๆเยาวชนจำนวนมากใช้เป็นสะพานสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้งของตนเองและสมาชิกในครอบครัวรายการลูกยางสร้างคนภายใต้การสนับสนุนของ ซีเล็ค ทูน่า ตอนนี้พาเดินทางมาที่เมืองกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อสัมผัสกับความรักและความจริงใจสู่ความทุ่มเทในการสร้างทีมวอลเลย์บอลหญิงวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาจนโด่งดังไปทั่วประเทศภายในระยะเวลากว่าสามทศวรรษ
เป็นเด็กนอกสายตาได้ที่หนึ่งโอ้ได้เงินรางวัลมาล้านหนึ่งโอ้โห
ตกใจ
ไม่น่าเชื่อนะคะ
อ๋อ
ทำให้เราภูมิใจแล้วก็ยอมเพื่อเขา
ผอ.สมจิตท่านเป็นคนสบายๆครับแรกเริ่มเดิมทีเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก่อตั้งโรงเรียนพณิชยการอยุธยาก่อนจะพัฒนามาเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาในปัจจุบันมุ่งหวังให้เยาวชนในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบ้านเกิดของตนเองได้เรียนสายวิชาชีพสามารถจบออกมาทำงานได้ทันทีเรียกว่าสอดคล้องกับการเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมของจังหวัดด้วยจากอาคารเรียนชั่วคราวชั้นเดียวสองหลังบนเนื้อที่สองไร่เศษริมถนนโรจนะนักเรียนและครูเคยต้องหอบข้าวของหลบลมพายุมาแล้วสู่การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งจนทุกวันนี้วิทยาลัยขยายอาณาเขตกว้างขวางถึง สิบเอ็ด ไร่เศษและยังเคยสร้างทีมวอลเลย์บอลก้าวไปสู่แชมป์ไทยแลนด์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบ ในนามกรุงเก่าแม็กเทคและแชมป์ซุปเปอร์ลีกในปี สองพันสิบสี่ มาแล้ว ลงทุนกับการศึกษาแล้วเรายังต้องใช้เงินเพิ่มเติมเพื่อการกีฬาอีกอะเพราะไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบมันต้องใช้เงินเยอะนะ
มีทรัพย์สินอะไรก็ขายขายไปแล้วก็ส่งให้นักกีฬา
อันนี้พูดเล่นพูดจริง
พูดจริงค่ะ
ขายจริงเหรอ
ที่ดินเนี่ยเป็นสิบไร่นะคะที่ให้เด็กค่ะ
อันนี้ทำไปแล้วนะ
ทำแล้วค่ะ
เป็นสิบสิบไร่นะ
ค่ะตอนนั้นขายไร่หนึ่งล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไร่ เอาเงินมาก่อน
เอาเงินมาก่อน
มาลงทุนกับเด็กๆก่อน
ตอนนั้นอยุธยายังไม่เจริญเท่านี้
ที่ดินที่ขายขายไปครับหากประเมินจากราคาในปัจจุบันคงจะมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทนั่นคือการเสียสละทรัพย์สินส่วนตัวเพื่อสร้างทีมกีฬาให้แข็งแกร่งและด้วยความที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยารับนักศึกษาตั้งแต่ระดับปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพคือตั้งแต่อายุประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีมองแล้วน่าจะช้าเกินไปสำหรับการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาผอ.เลยคุยกับทีมโค้ชครับและใช้ connection ในจังหวัดคัดตัวเด็กเก่งจากทั่วประเทศตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีหรือม หนึ่ง ไปฝากเรียนกับโรงเรียนวัดใหญ่ชัยมงคล และโรงเรียนชุมชนป้อมเพชรพอจบม สาม แล้วก็มาเรียนและเล่นวอลเลย์บอลต่อเนื่องเลยที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาแห่งนี้
มื้อเช้ามื้อเย็นทานข้าวที่เรานอนที่เรามีห้องแอร์ทุกห้องค่ะ
แปลว่าทั้งเงินทุนทั้งหมดเราจ่ายหมด
นอน ค่ะ
ค่าข้าวค่าแอร์ค่านอน
ค่ะแต่ว่ามื้อเที่ยงเนี่ยไปขอโรงเรียนเขาบอกว่าให้เลี้ยงนักกีฬาเราเถอะ
ฝากหน่อย
ฝากหน่อย
อ๋อเหมือนกับเราบ่มเพาะลูกๆอ่ะ
ค่ะ
ให้อยู่กับเขาก่อนเซ็นสัญญากันล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอเข้าถึงชั้นปวชแล้วเนี่ยก็มากับเรา
ใช่ค่ะก็ฝากโรงเรียนที่เขามีแค่มสาม
อ๋อ ยังไงก็มากับเราแน่นอน
ใช่ค่ะ
อ่า
มีบางโรงเรียนที่เราฝากไปเนี่ยมีถึงมหกถึงเวลาถ้าเด็กเก่งเขาก็ไม่ส่งมากลับมาให้เราก็มีค่ะ
อีกหนึ่งเครดิตที่ต้องยกให้ถือเป็นรากฐานสำคัญในการปูทางความสำเร็จให้กับวอลเลย์บอลวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาคืออาจารย์จรัญเนียมทับทิมชื่อนี้ถือว่าโด่งดังมากในวงการลูกยางไทยครับต่อมาอาจารย์ก็ได้ก้าวไปคุมเยาวชนทีมชาติไทยด้วย
มีรุ่นพี่ท่านหนึ่งท่านสอนอยู่ที่นี่แล้วก็ท่านผอ.สมจิตเนี่ยเขาสนับสนุน volleyball ของจังหวัดอยุธยาอยู่แล้วพี่บอกเฮ้ยรันสมัยก่อนเขาเรียกพาณิชย์นอกเขาอยากทำวอลเลย์ก็เลยก็เอ้ยจริงเหรอแต่ผมก็รู้จักแล้วว่าที่นี่เป็นสถาบันที่ก็สนับสนุนวอลเลย์แต่ไม่ได้ทำจริงจังอะไรเท่าไหร่เอาผมก็ตัดสินใจลาออกจากงานที่ปากช่องแล้วก็มาที่นี่ท่านก็บอกว่าเออพี่อยากทำ volleyball โดยเป็นนักศึกษาของเราแท้ๆโดยที่ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาเล่น
เป็นภาพคุ้นเคยในวงการกีฬาไทยกันเลยทีเดียวกับการจ้างนักกีฬาเก่งๆไปเล่นในทีมจังหวัดที่มีงบประมาณมากทั้งที่บางครั้งก็ไม่ได้มีความผูกพันอะไรกันซึ่งท่านผอ.สมจิตและโค้ชจรัญคุยตกลงกันลงตัวเลยว่าเราไม่ต้องการแบบนั้นอยากได้ชุดนักกีฬาเด็กๆที่มีความภูมิใจในจังหวัดอยุธยาโดยการใช้ชีวิตและฝึกซ้อมอยู่เหนือผืนดินแห่งนี้นานเพียงพอ
ผมก็ว่าถ้าอย่างนั้นพี่ต้องทำโครงการช้างเผือก
ครับ
โดยหานักกีฬาข้างนอกเนี่ยเข้ามาเรียนปีสามแปดจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยในการวางโครงสร้างตัวผมเองก็คิดว่าเราจะทำผู้หญิงผู้ชายตัดสินใจเอาผู้หญิงโซนนี้มันก็จะมีนครปฐมทีมเดียวสมัยก่อนที่เราพอที่จะสู้ได้
นี่วิเคราะห์คู่แข่งด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่ผม
โอ้ยนี่หลักการตลาด
ใช่ผมดูอย่างนั้นเลย พอมาประมาณสักปี สี่สิบ สี่สิบเอ็ด อะไรทำนองเนี้ยเห็นผลเริ่มเป็นตัวแทนภาคพอเราเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมาแล้วเราก็รู้จักเพื่อนบ้างเราก็เริ่มออกไปหานักกีฬาที่พอที่จะมีศักยภาพเข้ามาเรียนกับเรา แล้วพอมาพีคจริงๆในช่วงรุ่นโสระยาเริ่มได้แชมป์ระดับประเทศนะกีฬานักเรียนนักศึกษาที่สุรินทร์เราได้แชมป์แล้วก็นักกีฬาก็ติดยุวชนเยาวชนทีมชาติเรื่อยมา
คือเนี่ยฟังดูนะคนดูเนี่ยเหมือนง่ายแต่ต้องถามมันจริงมันไม่ง่ายนะ
ไม่ง่ายครับเราต้องทุ่มเทจริงๆเลยเม็ดเงินประเภทเบี้ยหัวแตกสำหรับโค้ชเนี่ยมันเยอะมากนะครับ
ยังไงบ้าง
อ่าตรงนี้ร้อยหนึ่งอ่าตรงนี้ห้าสิบไอ้ตรงนู้นยี่สิบไอ้ตรงนู้นสามสิบพอมันรวมๆกันต่อเดือนมันเยอะนะ
ก็เหมือนดูแลลูกอ่ะ
ใช่
ทั้งทีมเหมือนลูกเรา
ใช่เหมือนเหมือนใช่ใช่เหมือนให้ขนมคนละยี่สิบบาทสามสิบบาทยี่สิบคนสามสิบคนก็เท่าไหร่ละ
ไม่มีใบเสร็จด้วยนะ
ไม่มี
ทุกวันนี้ครับโค้ชจรัญภายใต้การสนับสนุนของคณะผู้บริหารวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาหรือ เอ ที ซี ซี ซึ่งเป็นภาคเอกชนนะครับต้องดูแลนักกีฬาเยาวชนหญิงกว่า หกสิบ คนจะขยับทำอะไรทีพูดภาษาชาวบ้านคือควักทั้งนั้นและเป็นการควักเงินส่วนตัวด้วยข้อเท็จจริงนี้ครับทำให้น้องๆสมาชิกในทีมรู้คุณค่าของการได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอันอบอุ่นโค้ชจะนำทีมไปแข่งขันที่ไหนก็จะช่วยต้นสังกัดประหยัดงบให้ได้มากที่สุดไปแข่งต่างจังหวัดใช้เงินทุน ห้าพัน บาทต่อหนึ่งทัวร์นาเมนต์ก็เคยทำมาแล้วแค่ดีลสถานที่พักกับเพื่อนฝูงคนรู้จักยกหม้อข้าวไปหุงกินกันเองต่อสู้กันไปโดยหัวใจที่เบิกบานอยู่เสมอ
ผมถือว่าหายเหนื่อยผมได้นักกีฬาที่สรีระดีความสามารถดีอะไรเงี้ยก็มีความภูมิใจว่าเออเราขึ้นมาเป็นคู่แข่ง ของเขาได้
โอ้มีโป้งไปถึงแชมป์ไทยแลนด์ลีกเลย
มีครับเป็นประวัติศาสตร์ที่งงเหมือนกันนะผมก็ยังงงเหมือนกันเพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดึงพวกพี่เข้ามาสองคนหรือสามคนเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้ใช้งานมากมาย แล้วก็มาได้แชมป์เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากนะ เป็นรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างสวยงามและบวกกับความเหนียวของทีมสั้นหลอกมีหลายอย่างมีแทรกหน้ามีอะไรพวกนี้นะครับเพียงแต่ว่าบางปีถ้าเกิดว่าสมมุติเราทำเกมรุกแบบนี้ไม่ทันเนี่ยโอเคเราก็ยกไปอย่างอื่นเราจะไม่แบบ
ไม่เข็ด
ดึงใช่อย่างอย่างเพราะว่าผมกลัวเด็กเจ็บแล้วก็ตัวเองได้เข้าไปคุมทีมชาติชุดเยาวชนอยู่ประมาณสิบกว่าปีเราไปเล็งเห็นว่านักกีฬาบางคนที่เข้าสู่ทีมชาติชุดใหญ่นะค่อนข้างมีอาการบาดเจ็บการทำทีมของเมืองไทยเนี่ยผมพูดตรงๆเลยว่าเราไม่ได้ทำเพื่อสร้างให้เด็กมีศักยภาพที่ดีนะมันเป็นการสร้างเพื่อแข่งขัน
ทุกวันนี้โค้ชและภรรยาย้ายมาพักภายในวิทยาลัยครับเพื่อดูแลลูกๆในทีมอย่างใกล้ชิดชนิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ตื่นมาซ้อมได้เลยทันทีตอนตีห้าก่อนที่ช่วงกลางวันจะให้เด็กๆไปเรียนหนังสือและซ้อมอีกทีช่วงเย็นจนถึงค่ำไม่ต้องกลัวแดดกลัวฝนเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีลงทุนสร้างหลังคาขนาดใหญ่คลุมสนามเอาไว้ให้แล้วเหมือนวันนี้ที่เรามาถ่ายทำกันครับก็มีฝนตกลงมาเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด
คุยกับคุณสมพรว่าเนี่ยผ้ายางเราไม่มีเลยเขาก็ส่งที่ไม่ใช้แล้วมาให้เรา
ขอความร่วมมือจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยเราโคกันเป้าหมายคือทำไงก็ได้ให้เด็กๆได้สิ่งที่ดีที่สุด
ที่นี่เรียนสายอาชีพค่ะ ก็เลยอยากมาเรียน
เอาคิดเรื่องเรียนด้วยเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเขาติดต่อไปตอนเราอายุเท่าไหร่ตอนนั้นเรียนอยู่
ตอนประมาณอยู่ป หก อะค่ะ
อยู่ป หก ที่
เชียงรายค่ะ
อยู่ที่เชียงรายเลยเขาเห็นแววแล้วม
ใช่ค่ะ
หนึ่งเราไปเรียนไหน
เรียนที่ชุมชนป้อมเพชรค่ะ
อ้อมเพชรก็คืออยุธยา
ใช่ ใช่ค่ะ
จากเชียงรายกลายเป็นเด็กอยุธยาไปเลย
โอเคมากค่ะ แบบว่าเพื่อนนิสัยดีกันมาก แล้วก็แบบโค้ชก็ดีค่ะ ดูแลตลอดเลยค่ะ
อืม
อาหารการกินก็ดีการเรียนก็ดีค่ะ
นอน เรียนบ้างปะ
เรียนค่ะ
เรียนนะ เรียนนะเรียนกี่โมงกี่โมงเรียนอะไรบ้าง
หนูเรียนแผนกการตลาดค่ะ
ช่วงกลางวันเราก็มาเรียนตกเย็นเราก็ซ้อมกีฬา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเล่นกีฬาทั้งวันแล้วไม่ได้เรียนนะ เข้าเรียนปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วมองอนาคตตัวเองไว้ยังไงครับกับการที่เราเป็นสมาชิกทีมทีมนี้แล้วเส้นทางต่อไปที่เราจะก้าวเดินไปในวงการวอลเลย์บอล
อยากติดทีมชาติชุดใหญ่ค่ะ
ชัดเจนเลยต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำให้เป้าหมายนั้นบรรลุได้
ต้องตั้งใจซ้อมค่ะ ต้องเชื่อฟังโค้ชต้องมั่นใจในตัวเอง ในเวลาแข่งแล้วก็ซ้อมด้วยค่ะถึงจะได้กับตัวเอง
ความมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองของน้องเค้กถือว่าเป็นแบบฉบับอย่างหนึ่งของผลผลิตวอลเลย์บอลจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการอยุธยาที่จริงจังในการใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการสร้างคนสั่งสมเกียรติยศให้แก่สถาบันมาแล้วเป็นเวลากว่า สามสิบ ปีปัจจุบันพักจากการทำทีมส่งแข่งไทยลีกเอาไว้ก่อนมาเน้นทุ่มเทให้กับการพัฒนาเยาวชนจับมือกับสโมสรชั้นนำอย่างสุพรีมชลบุรีมาคัดเลือกจอมตบสาวน้อยที่มีความสามารถเข้าสู่ทีมเพื่อต่อยอดในเส้นทางลูกยางอาชีพต่อไปคือเรียกได้ว่าคิดจะสร้างเด็กสักคนหนึ่งต้องผลักดันกันให้สุดทางครับ ถ้ากับว่าผอนี้อยู่กับวอลเลย์บอลเรามาเนี่ยสามทศวรรษกว่าๆเนี่ยสร้างชื่อเสียงระดับนี้มองอนาคตของน้องๆไว้ยังไงบ้างครับ
มองว่าถ้าเขายังมีจิตใจที่รักในการกีฬาเนี่ยเขาจะอยู่ได้โดยที่ว่าเลี้ยงตัวเองได้ พวกเราอยู่ข้างหลังเนี่ยจะตามดูเขาตลอดก็ภาคภูมิใจกับเขาค่ะ